คุณเป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับ Yeah I am a foreigner You no. I'm a good girl I'm a good girl ค o ดีโน่ o อยจู๋ No No Soy Jew I'm not Soy j e A red one A red one can't d r i t Red one is a dangerous guy He c a n walk into the dark hole no, no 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 This This one This one ไอ้ฝรั่งคนนี้น่ากลัวว่ะชื่อไม่แดงเลยอะ แยง้วแขงวลูกลูกลงมาลูกลงมาพายาสวัสดีครับ้ยอะไรผมเดนชนเนี่ยเดินชนอาบิจาร์ดอ่วานี่ยชน้านี่นีนี่นี่นี่มชนเลยผมชนชนมาแสดงมสชนนี่ชนอานสนใจผมกันชนให้ดูเลยอะชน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 ใครใครเนบอกเหี้ย อยู่ได้อยู่แล้วกูไปแล้วจะไปดีแตงวงแตงนี่น้องจอยกดตุ้มจอยกดตุ้มพี่จอยกดตุ้ม yes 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 อะไรนั่นเป็นแะไรนันเป็นอุ้ยแล้วตายด้วยไม่ตายเฮ้ยไม่ตายแต่เมื่อไหร่อ่ะใครอยู่ใครเป็นกันรู้ยีรติอยู่กับไม้ยีรติงอยู่กับไม้บ้าผมดูกับมะเล็กนะติดตัวติดแบบชนิดคู่รักเลยจริงๆก็เป็นคู่รักด้วยแหละแต่ผมรอบนี้ผมจะชนะคู่กับมะเล็กนะ ล่าสุดใครอยู่กันไหมอ่ะทำไมจอยตกปุ่มาทำไมครับพี่จอยเพราะกูเห็นคนเดินเข้าหมอกไงกูเห็นคนเดินเข้าหมอกไงใครครับพี่ใครครับใบ้จอยบอกว่าเนนน่ะเดินทะลุหมอกบังแค่อคนเท่านั้นที่เดินผ่านได้ yes หมดเลยหมดเลย ้าใครเป็นปเน้ต่อไม่รู้แต่กูโดนสองโหวตเลยสามโหวตเลยเหรอเโหวตตัวเองนะกูก็อีกหนึ่โหวตมึงไง What the fuck อ่าลายเด่นจะเป็นออสเตรเลียนยูโน่คุณเป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับ Yeah I am a foreigner You know Look at my eye My blue eye Okay Can you speak Chinese เช่านี้มา เฮ้คุณบอดเยลเยลเฮ้บอดเบิร์ดเยลเกิร์ลเบิร์ดเยลเกิราล Why Why เอ้ยข้ามาว่าเฮีย Bro Bro Listen carefully You know I am Ah What the fuck เฮ้ยอะไรนี่ไปแล้วตายคู่ปะเนี่ยคู่รักอ่ะเดี๋ยวนะอเล็กเดี๋ยวนะอเล็กตะกี้อยู่ข้างๆกูไม่ใช่เหรอ นึ่งที่ยุ่งข้างกูคือใครวะที่ฆ่าเล็กอะผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลนั้นคืออะไรครับแต่คือพอเต็กแรมครับจะทำการชนสูตรชกไอเขียวครับเขาขึ้นในอำเภอครับผมเอาอเป็นอะไรครับเขาเป็นอะไรตายอ่อไม่นายอำเภอเขาไม่จะโดนดีมาที่ขวดปะ ấy thằng nhưng mà có lửa im, ừ. không? Ừ. Ừ. ก็พี่ขวดอะพี่ขวดอะอยู่ข้างอเล็กล่าสุดเมื่อกี้อเล็กเพิ่งตายจอยจำผิดคนหรือเปล่าผมทำเควสอยู่ี่อิมยังไม่ตายเลยไม่ใช่หรอจอยจำผิดพี่ขวด้วยเอา่าฟังฟังกูหน่อยสิคือก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยอเล็กอะเดินตามพี่แล้วพี่ขวดอยู่ข้างอเล็กเลยเว้ยแล้วคือพอรีพอร์ตเด้งปุ๊ือเล็กตายเอ้โ่ปากอเล็กข้างๆพี่จอยเป็นไปได้หรือพี่ไม่ใช่ผมแล้วผมทำเควสอยู่ข้างล่างก็เป็นไปแล้วนี่ต้อลนะครับผมต้องเริฟบไป โหมดเลยล่ะการหมดหๆๆๆๆๆหสุดยากผมหมดคนทำสุดยากเกินเฮ้ยเฮ้ยรู้ใจว่ะ <expand> ม so ีคนเชื like <bbe> ่อจอยน่าจะรับอร่อยไหมรวยแตกเหมือนเราไมาเฮียเหมือนแบบหมาแดกเข้าไปแล้วหมาอ้วกอะเขาบอกว่ากำลังจะไปชี้ที่ดีกว่านี้ว่ะโชคดีนะ แกเป็นดีใจอ่ะ <b uck> มีคนชื่อฉันเบนเบน What the fuck Hey listen carefully Listen carefully I am a Canadian girl <b rew> You know what I mean right Bah bah <rew> You fucking idiot you Fucking stupid You know what I mean Fuck off Right. Look at my eye. I'm a good girl. Please don't kill me. Bye bye. Yes. Hello, how are you doing? Hey. What? I'm a good girl. I'm a good girl. You know I'm a good girl. Uh, do you know Zaiju? So no, not Zaiju. So I'm not you. So no, no, I. I, I, I i through it. I can't go through it. You know. Me too. Me too. Me o o Me o o No, no. A red one. A red one can do it. A red one can walk into a a dark dark hole. ฉันจะยอมให้นายใช้ dark hole. ถ้านายยอมหาอาหารมาให้ฉันงั้นแต่ฉันว่าเธอคงไม่ยอมหรอกนะไม่เลยไม่คิดงั้นนะอันนี้อะไรอ่ะให้อาหารหาของหาของ ไมมีมั้งไลเวไปไหนโนโนโนเอ็มเฮียเอียเอ็มเฮียโอเคโอเคโอเคเอขอเอ็มสติวโอเคันเลทวันเค้ว to ด e a h t น i s ด Red one, lead one is a dangerous guy. He can walk into the dark hole. Whoa, whoa, whoa. No, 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 no. This, this one, this one. Red one, lead <coughs> one. Red yeah, yeah. no, yeah, one, lead yeah, yeah. one. Yeah. No, yeah, no, the lead one. Red one can, can. You can, you can. I just have to say that you're fine. When you're not really fine. But you just. ผมว่ามันนานละรอบนี้ออกหนึ่งนะจีสติงโกจีสติงใจร้ามันจะรอนานมีคนจะให้ผมออกให้ได้เลยตัวม่วงๆ no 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 ไอ้วนจีสติงโก้เฟิร์สจีสติงไปได้นะถ้าถ้าถ้าผมออกจริงนะถ้าผมเป็นอิมนตายนะอิมยูโก้ไอแคนไอคันได้โ ho กลไอฝรั่งคนนี้น่ากลัววะฝรั่งคนนี้มันปักขอเขาคืนเลยวะมันค้าน้ากคนปักโอ้ยพี่เพ่าดเกพี่ลำตันโดนพี่เล่เด่นคนตัวลพี่เล่นเด่นดิตรงนั้นไวพี่เล่เดนก็โดนกิ้งดับตาย ขบวาเฮียแมนอยู่ไหนอะบลัดะเตียแฮปทูพีวอไดเฮียทูพีวอทูพีวอแล้วเราจะบอกเขายังไงอ่ะเราเราจะบอกเขายังไงอ่ะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นแบดไกด์แบดไกด์แหว่แบดไกด์โอเคโอเคต้องโหวตแล้วล่ะค่ะโหวตไปคนที่ตายก่อนจะได้ไม่รอนานก็เหลือกาแลนไง ทำไมถึงเป็นผมผมก็ยืนอยู่กับนีลัมบั้นเนี่ยโวดโอดโวดโวดโอเคโหดตตามใจตามใจตัวเองโอเคฮะโอเคคนในใจคนในใจคนในใจใช่เสมออไม่่กแลนนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ